สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณ Kru chompu นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องสระเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆหยิบเอกสารประกอบการเรียนและเปิดไปหน้าที่สามนะคะ เด็กๆก็จะ เห็น หน้าแบบนี้เลยมาของคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆมาอ่านคำสั่งก่อน คำสั่งบอกว่าจงเขียนคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา ลงในรูปตรงนี้มาอย่างละสามคำค่ะ คุณครูขอทบทวนสระก่อนนะคะ สระอำ ไอ ไอ เอา เป็นสระในภาษาไทยเราจะเรียกว่าสระ เกินนั่นเองนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่อยู่ใช่ไหมคะ สระเกิน ต่อไปเรามาดูรูปสระสระอำ ยกตัวอย่างคำที่มีสระอำ จะเป็นคำที่มีหนึ่งพยางค์ก็ได้สองพยางค์ก็ได้สามพยางค์ก็ได้แต่คุณครูขอเป็นคำที่มีความหมายนะคะ เรามาดูสระอำคุณครูขอยกตัวอย่างสระอำหนึ่งพยางค์เช่นคำว่า จออำ จำ สระอำเช่นคำว่า ขอ อำ ขำนะคะต่อไปคำสุดท้ายคุณครูจะยกตัวอย่างสองพยางค์เช่นคำว่า กำ มือนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเด็กๆไม่จำเป็นต้องเอาคำที่เหมือนคุณครูนะคะคำในภาษาไทยมีเยอะแยะมากมายเลยเด็กๆลองยกตัวอย่างมาเลยนะคะ ต่อไปสระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายคุณครูจะขอยกตัวอย่างเช่นคำว่า ปอ ไอ ไป ส่วนสองคำนี้ให้เด็กๆลองยกตัวอย่างเองนะคะต่อไปสระไอไม้ม้วนเช่นคำว่า คุณครูขอสองพยางค์คำนี้นะคะคุณครูขอยกตัวอย่างสองพยางค์ เช่นคำว่าหัวใจ ส่วนสองคำนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆเหมือนเดิมนะคะต่อไปสุดท้ายสระเอา เช่นคำว่า ขอ เอา เขา เช่นคำว่าขอเอาเขานะคะส่วนสองคำนี้คุณครูก็ให้ การบ้านเด็กๆไปทบทวนนะคะ ให้เด็กๆไปทำเสร็จแล้วค่ะหน้าที่สาม ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราเปิดพลิกไปด้านหลังแบบฝึกหัดหน้าที่สี่นะคะ หน้าที่สี่เด็กๆก็จะ เห็นเหมือนของคุณครูนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่สี่เราก็จะยังเรียนเรื่องสระอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่ คุณครูจะส่งคลิปวิดีโอ การ ความรู้ให้เด็กๆได้ไปศึกษาก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆก็เริ่มไปศึกษาคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆศึกษาคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่กันเลยค่ะ เด็กๆมาดูคำสั่งนะคะ คำสั่งบอกว่า จงเขียนเป็นคำใหม่ให้ถูกต้อง เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สอ วัว ยอ สวย เราจะเขียนคำใหม่ได้ยังไงคะ จะเราจะเขียนคำใหม่ได้เป็น สอ วัว ยอ สวย สระอะไรเอ่ยที่หายไป รูปสระตัวไหนหายไปคะ ไม้หันอากาศใช่ไหมคะ จะหายไป เราจะเรียกว่าสระ ลดรูปนะคะ ก็คือ ตัวเนี้ยมันจะหายไป มันจะลดลงไปหายลงไป เพราะว่ามันมีตัว สะกดนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง กอเอียเกียไม้ตรี เกีย นะคะ เราจะเขียนคำใหม่ได้ยังไง กอ เอีย เกีย ไม้ตรี เกีย นะคะกอเอียเกียไม้ตรีเกีย สระเอียเป็นยังไงเอ่ย สระเอียยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะเรียกว่าสระคงรูปนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ รอโอมอรมไม้เอก ร่ม เราจะเขียนคำใหม่ได้ยังไงเอ่ย เด็กๆเขียนไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ คำว่าร่มนะคะ คำว่าร่มสระ รูปสระตัว นี้ สระโอจะหายไป เมื่อเขียนคำใหม่ นะคะ เราจะเรียกว่าสระลดรูปนะคะ มันจะหายไปเลยเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ สระเอ้ยข้อที่สี่ค่ะ รออะระหอเอยอเหย เขียนคำใหม่ได้เป็น ระ เหยอ่ะ ตัวไหนหายไปเอ่ยอ่าสระเออ ออ่างหายไปนะคะ เราจะเรียกว่าสระเปลี่ยนรูป เพราะว่ามันมีตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า งอ เออ นอ เงิน เขียนคำใหม่ได้เป็น เงิน สระเออนะคะ จะเปลี่ยนรูปเป็นสระ อินั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ กอเกาะไม้โท เกาะ สระอยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เราก็เลยเรียกว่าสระคงรูปนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ พอ อัว ผัว สระอัวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เราก็จะเรียกว่าสระคงรูปนะคะ ข้อที่แปด ตอเออบอเติบ ตอโอโต เขียนคำใหม่ได้เป็น เติบ โต ตรงไหนหายไปเปลี่ยนแปลงไปเอ่ย ตรงนี้ สระเออจะเปลี่ยนรูปเป็นสระ อิ ค่ะ ต่อไปข้อเก้านะคะ ออัวยออวย พออรอพร อวยพร อวยพรเขียนคำใหม่ได้เป็น สระอัว ตรงนี้หายไป ไม้หันอากาศหายไป เราเรียกว่าสระลดรูปนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ปลอเอือกอเปลือก เขียนคำใหม่ได้เป็น ปลอ เอือกอ เปลือก สระเอือเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เราก็เลยเรียกว่าสระคงรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สี่ ในชั่วโมงนี้นะคะ ไงคุณครูก็ขอฝากเด็กๆไปทบทวนความรู้เรื่องสระจากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยชั่วโมงที่สองก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ